สวัสดีครับ สมาชิกของทรรศนะฟุตบอล VIP นะครับและ ไลน์ แอด แอด สปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับเมื่อวานนี้ทัศนะในคลิปก็บวกหนึ่งคู่เสียไปหนึ่งคู่นะครับส่วนในกลุ่มเมื่อวานนี้อยู่ในแดนลบนะครับวันนี้ฟุตบอลลงสนามเป็นเยอะนะครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลสองคู่นะครับในลีกรองของเยอรมันเป็นศึกลีกาสองเยอรมันนะครับเริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่การเจอกันระหว่าง Wuerzburger Kickers เปิดบ้านพบกับดุสเซลดอร์ฟนะครับ Wuerzburger Kickers เป็นทีมน้องใหม่แล้วก็ดูจากทรงมาตอนนี้ครับต้องบอกว่าศักยภาพนักเตะเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังเนี่ยดูแล้วไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นดีขึ้นครับสิบเกมหลังสุดพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับเกมรับยังแย่แล้วก็เกมรุกเนี่ยฝืดวางผลลำบากนะครับวันนี้ครับเจอกับทางดุสเซลดอร์ฟซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยถือว่าพวกเขาเนี่ยตั้งตัวได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็แท็กติกของทางเทรนเนอร์คนเก่งอย่างอูเว่ รัตเลอร์เนี่ยยิ่งมีความลงตัวนักเตะมั่นใจมากขึ้นครับแนวรุกตัวเก่งนะครับอย่างพวกเอ็ดการ์พิปเฟริกเขารูเวนเฮนนิงเกนาคารามันเนี่ยถือว่าเป็นแนวรุกที่ลงตัวหวังผลได้มากขึ้นครับแล้วก็เกมรับเนี่ยเหนียวแน่นมากขึ้นครับแพ้ครับเปิดมาให้ที่ทีมเยือนนะครับเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า คุณครับซื้อใจบอลต่อมองว่าดุสเซลดอร์ฟครับกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดท้ายมีโอกาสบุกมาเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ดุสเซลดอร์ฟนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างทางกรอยเธอร์เฟือร์ธเปิดบ้านพบกับแอสเกเบเก้เอานะครับคู่นี้อันดับไม่หนีกันนะครับแล้วก็สถิติเก่าเนี่ยเป็นทางเอาเนี่ยดูดีกว่านะครับแต่วันนี้ครับผมมองว่ากอยเทอร์เฟิร์สชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยจัดจ้านมากนะลูกครับชุดนี้นักเตะอย่างพวกยูเรียนกีนเซบาสเตียนแอนบาดิเมเฮกตาเนี่ยเล่นกันเข้าขามากขึ้นครับคู่นี้ครับผมมองว่าเป็นบอลที่น่าจะเปิดแรกกันพอสมควรครับเนื่องจากสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นบอลที่เน้นกันรุกด้วยกันทั้งคู่ครับตัวนี้ครับผมมองว่าเฟิร์สเนี่ยดูแล้วเกมรุกมาหนักกว่าแล้วก็การยืนระยะดีกว่านะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่กอนเทอร์เฟิร์ครับเป็นต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คุณครับซื้อใจเกมรุกของทางเจ้าทีมสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสเบียดชนะตั้งไว้แล้วก็มีโอกาสเทเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางกอยเทอร์เฟิร์สนะครับวันนี้ครับสองทีมคลิปนี้ฟุตบอลลีกาสองเยอรมันเชียร์บอลต่อนะครับเชียร์ดุสเซลดอร์ฟและเชียร์กอยเทอร์เฟิร์สเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ